ผมก็เป็น FC ของพี่ต่อนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับมาพบกับ PN Channel แล้วนะครับผม วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปแข่งจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับที่จังหวัดชัยนาท ตอนนี้เราก็อยู่สระบุรีแล้วครับ เดี๋ยว ไปถึงสนามเดี๋ยวผมจะให้ดูสนามกันว่าสนามการแข่งขันมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมและเชียร์พวกผมกันนะครับ
ทำอะไรครับพี่เต๋า
ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันครับแวะกินข้าวอยู่สระแก้ว ตอนนี้เราก็มาถึงชัยนาทแล้วนะครับ เรามาแวะกินข้าวกันครับผม ที่ร้านนี้ครับ ของจริง คืนนี้เราก็จะพักที่บ้านสวนรีสอร์ทก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามจักรยาน BMX แล้วนะครับที่จังหวัดชัยนาท วันนี้เราไปไหนครับ
มาซ้อมครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ในสนามครับว่าเขาฝึกซ้อมกัน นี่เราก็เตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับ
นะครับผู้ตัดสินสมาคมนะ เป็นบรรยากาศโดยรอบของสนาม
เองมักน้อยดีเอง
<laughs> นี่ครับพี่นี่ครับ
ของบรรดาผู้ฝึกสอนนะครับ
อันนี้เราก็อยู่ในสนามจักรยานนะครับ ก็วันนี้ก็ซ้อมมาเป็นเวลา4 ทุ่มแล้วก็ได้เวลานอนแล้วครับพรุ่งนี้ก็แข่งรอบคัดเลือกครับ วันนี้ก็ไปซ้อมมา ก็ฟิตเต็มที่ครับก็ซ้อมแล้วก็ดีครับผม ได้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามชมรอบคัดเลือกกันนะครับ เป็นสนามจักรยาน BMX จังหวัดชัยนาทครับสนามสุดท้ายสนามที่5ครับชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมพวกผมนะครับคืนนี้เดี๋ยวขอนอนก่อนครับถ้าใครอยากติดตามช่องผมก็กดติดตามที่ PN Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ